สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่น
สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรวมทั้ง นิสิตนักศึกษาด้วย ในโอกาส ครบรอบปีใหม่ 2564 ผมขอถือโอกาสนี้ อำนวยอวยพร ส่งเสริมให้พวกเราได้มีความสุข มีความสำเร็จ และโชคดี ตลอดปี 2564 ครับ แต่ในขณะเดียวกันอยากจะบอกว่า ผมมีความสุขมาก ที่ได้มาร่วมงานกับพวกเราทั้งทุกคนครับ และในฐานะ ของอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก ผมก็จะมีหน้าที่สนับสนุนกิจกรรม ของมหาวิทยาลัยเกริก โดยการ ส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจกับพวกเราทุกระดับ ตั้งแต่รองอธิการบดี คณบดี และอาจารย์ทุกระดับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนั่นคือภารกิจของผมที่จะต้องสนับสนุนส่งเสริม ให้พวกเรามีความสุขความสำเร็จและได้รับความยุติธรรม ประการที่สองก็คือผมมีหน้าที่ต้องดูแลเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพ การเรียนการสอนและการพัฒนามหาวิทยาลัยเกริก ในด้านต่างๆนั่นเป็นภารกิจของผมด้วย ซึ่งเชื่อว่าความสำเร็จและความก้าวหน้าที่ผ่านมานี้ ก็ได้ความร่วมมือและได้รับ การสนับสนุนจากพวกเราทุกฝ่ายด้วยดี เพราะฉะนั้นปีที่ผ่านไปจึงเป็นปีแห่งความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยเกริก ที่เป็นปรากฏ ทั้งในเรื่องเกี่ยวกับอาคารสถานที่ เรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอน เรื่องเกี่ยวกับจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้น ทั้งหมดนี้ เป็นความรับผิดชอบของผมและท่านทั้งหลาย ร่วมกัน ทุกคนมีความสำคัญ ทุกคนมีความหมายที่จะทำให้มหาวิทยาลัยเกริกของเราก้าวหน้า และประการสุดท้าย ซึ่งเป็นประการที่3ก็คือ ผมจะต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อส่งเสริมให้ตัวเองสามารถที่จะรับใช้มหาวิทยาลัย และรับใช้เพื่อนร่วมงานทุกฝ่ายได้ ทำให้ตัวเองมีค่ามีความหมาย ต่อพวกเราทุกคน นี่เป็นภารกิจที่ผมจะต้อง เตรียมตัวไว้ เพื่อให้สามารถ ที่จะเพิ่มค่าเพิ่มความหมายและความสำคัญให้กับ ทุกคนในมหาวิทยาลัยเกริก ครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับหวังว่าพวกเราจะได้ร่วมมือกันอย่างดีอย่างมีความสุข ในปีใหม่ 2564 ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม